สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำ fingerboard park หรือสนามสเก็ตนิ้วนะครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับผมซื้ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆนู่นนะครับ โอเคแต่ว่าผมวาด แผนผังไว้แล้วนะครับแต่ว่าขนาดเนี้ยยังไม่ได้วาดเดี๋ยวไปมั่วเอานะครับเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยผมจะ ทำเป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือสนามทั้งหมดนะครับ นี่นะครับสนามทั้งหมดคืออันนี้นะครับ เห็นว่าจะมีแรมด้วยนะครับ จะมีแรม นะครับแล้วก็แรมฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองด้านบนนะครับอันนี้คือ มุมมองด้าน ข้างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะทำแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกว่าผม ไม่ใช่ช่างอะไรนะผมก็ขอทำแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อว่ามันต้องแก้มันอะไรเดี๋ยววิดีโอเนี่ยมันจะไม่พอนั่นเองนะครับส่วนต่างๆพวกแรมพวกอะไรเนี่ยน่าจะไปอีก EP หน้านะครับต่อไป วันนี้เนี่ยก็จะทำ บันไดนะครับแล้วก็ เตียงไม้นะครับแล้วก็ พื้นตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ แผนงานนะครับโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ที่ผมมีนะแล้วก็จะบอกว่าราคาเนี่ยมันซื้อมาเท่าไหร่บ้างนะครับคร่าวๆนะนี่นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมมีนะตอนนี้นะครับ เครื่องเลื่อยอันนี้เครื่องเลื่อยผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะ เดี๋ยวโอเคแกะให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นเลื่อยฉลุ ไฟฟ้านี่นะครับ อันนี้ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรวมค่าอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาอันนี้ไม้เป็นไม้อัด หนาอย่างดีนะครับผมซื้อมา600 บาท แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะ600 บาทก็คืออีก มันจะมี ตอนแรกมันมาเป็นชิ้นเดียวแหละแต่ว่าผมหั่นเป็น3ชิ้นนะครับ600 บาทก็เท่ากับว่าอันนี้มีทั้งหมด3ชิ้นนั่นเองผมเอามาชิ้นเดียวนะครับมันไม่มีขายแบบแค่นี้ไงก็เลยต้องซื้อมาทั้งหมด600 บาท นะ โอเคแล้วก็จะมี ตะปูค้อน ไม้ทีนะครับแล้วก็ ดินสอ ประมาณนี้นะสำหรับ อุปกรณ์ที่ทำนะส่วนขนาดที่ผมจะทำผมคิดว่าน่าจะ ประมาณนี้นะครับแต่อาจจะ ยาวออกไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวัด อีกทีแล้วกันเดี๋ยวก็ ค่อยมาสรุปอีกทีว่ามัน ยังไงนะเดี๋ยวผมทำไปเลยแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลานะครับ จัดไป
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ตอนนี้ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนแรกนะครับที่จะทำวันนี้นะครับ ก็บันไดแล้วก็ โต๊ะ ตรงนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนตรงนี้แรมนะครับ ก็ตรงนี้แรมมีการ เพิ่ม <laughs> ตอนแรกจะเอาแค่นี้นะครับ พอกะไปกะมาคิดว่าระยะมันน่าจะเพิ่มไปอีกก็เลยต่อเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวมาสรุปอีกทีเดี๋ยวผมต้องไปตัดตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็มาตัดไม้บันได โอเคจัดไป
It sound right, boy.
เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับเรามีบันไดนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นไม้ อีก4แผ่นนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แผ่นไม้ จริงๆแล้วแผ่นไม้เนี่ยเราถ้าใครมีน้อยเราสามารถตัดไม่ต้องถึงยาวสุดแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคตอนแรกบันไดนะครับ เนี่ยบันไดเนี่ยตอนแรก วาดไว้แบบนี้ใช่ไหมพอมาดูจริงๆแล้วมันแคบไปนะ ผมก็เลยวางใหม่นะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนออกมา ให้มันแบบใหญ่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นราวคิดว่า ราวน่าจะยังไม่ได้ตอก เอ้ยไม่ใช่ราว บล็อกนะบล็อกก็น่าจะตอกแค่ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับจะได้แบบเลื่อนหรือเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะมันก็ใช้ไม่ได้ ไม่เผื่อแบบเลื่อนมาตรงกลางให้มันดู นะเล่นง่ายยิ่งขึ้นอะไรก็ แล้วแต่ ก็เดี๋ยวเหลือตอกตะปู ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้ว
It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
โอเค เสร็จแล้วนะครับกับ Fingerboard Park Finger Park นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
Boy. Sound.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound.
มันก็ไม่ตรงกับที่วางแผนไว้เท่าไหร่ก็มีเปลี่ยนแปลง นิดหน่อยนะครับ เห็นว่า มันเลยจากพื้นมา ตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่เท่ากันใส่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ EP ต่อไปก็จะมาทำแรมนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะขยับแรมไปตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าเวลากระโดดมาแรมตรงนี้ใช่ไหมครับ กระโดดตรงนี้มันอาจจะสั้นไปนะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ทำก็จะเหลือประมาณนี้นะครับกระดานก็ยังเหลืออยู่สามารถ ใช้ทำเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนขนาดนะครับเดี๋ยวผมบอกรายละเอียด แถวๆนี้แล้วกันนะครับผม แบบกว้างคูณยาวนะครับส่วนตรงนี้ก็ลองไปคำนวณเอาเองได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับอันนี้ก็เป็นสนามสเก็ตนิ้วสเก็ตแรกที่ผมทำนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ EP หน้าก็น่าจะมาเพิ่มแรมไม่รู้ว่า <laughs> แรมจะออกมายังไงนะครับมันก็จะต่อ สองฝั่งนี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามชมตอนต่อไปละกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอลองเทสดูก่อนนะว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ
It sound right, boy. It sound.
เอาละครับผมก็เล่นมั่วๆไปนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่นะครับเราก็คิดว่ากระดาษทรายเนี่ยมันเริ่มลื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนใหม่ เร็วๆนี้นะครับผมก็รู้สึกโอเคเหมือนกันนะ <laughs> ได้มีแบบสเก็ต park แบบได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับแล้วก็ภูมิใจที่สร้างเองขึ้นมานะครับ ดูดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีแรมมีอะไรมันก็จะ น่าจะดูน่าเล่นมากกว่านี้นะครับมันก็ทำไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันแค่ตัดตรงอย่างเดียวนะครับ เพียงแค่เรา ได้ขนาดเราก็ตัดได้เลยนะครับแล้วก็ ตอกตะปูก็ไม่น่าจะยากอะไรนะ ขนาดผมยังมั่วๆเลยนะครับก็ยังตอกได้นะ ทุกคนก็น่าจะทำได้หรือถ้าน้องๆหนูทำไม่ได้ก็ให้ ผู้ใหญ่ทำให้แล้วกันนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวนะแล้วก็จะได้ไม่เสียของด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถmodify เองได้นะไม่จำเป็นต้องไม้สีนี้ก็ได้นะครับไม้อะไรก็ได้นะครับลอง ไม้อัดอย่างอื่นก็ได้นะครับมันมีหลายอย่างก็ลองไปเลือกดูนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าถ้าชอบก็กดไลค์ได้นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็เจอกันในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับถ้ามีอะไร เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วกันนะครับข้อมูลอาจจะ หายไปบางส่วนนะครับก็เพราะว่าผมต้องไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะโอเคเจอกันในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะบ๊ายบาย
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.